คลิปนี้นะคะครูสมยงค์ก็จะพาทุกคนไปเดินงานสงกรานต์นะคะ ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อยู่ในตัวอำเภอแม่กลองนะคะ ซึ่งมีงานตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 เมษายนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นงานหน้าวัดเพชรสมุทรนะคะ แล้วก็ข้างใน ก็มีการกราบนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในงานนะคะ มีสินค้าโอท็อปมากมายให้ทุกคนได้เลือกราคาถูกนะคะ แล้วก็มีของเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ อันนี้ก็มี สวน สนุกนะคะ ของเล่นสำหรับเด็กหลายๆจุดเลยนะคะ ก็มี ศิลปินการแสดงของศิลปินทุกคืนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนถึง 18 เมษายนนะคะ ก็จะมีในงานหน้าวัดเพชรที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในงาน จัด อย่างต่อเนื่องนะคะ ในประเพณีสงกรานต์ค่ะทุกคน อันนี้ก็ ยังไม่มืดนะคะ ก็ยังมีคนน้อยนะคะ แต่ถ้า มืดกว่านี้ก็จะมีคน มาเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ให้อาหารสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ นี่ก็เป็นสินค้าราคาถูกนะคะ จากโรงงานนะคะ ใครที่ยังไม่เดินนะคะ มาเดินได้นะคะ